โอเค สวัสดีครับ อ่า คลิปนี้ อ่า จะว่าด้วยเรื่อง หัวข้อความเชื่อนะฮะ อ่า เริ่มต้นด้วยคำถามเลยแล้วกันคือ อะไรคือความเชื่อก่อน ผมไปเจอ อ่า เป็นบทความ บทความนึงนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามาจากแหล่งไหนนะครับ แหล่งข้อมูลนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่า เขาบอกว่าความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ และมั่นใจในสิ่งที่เรามองไม่เห็น แล้วก็ ก็จะมีอีกบทความนึงก็อาจจะบอกว่า หรืออาจจะหมายถึงการยอมรับในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นความจริง หรือมีการดำรงอยู่จริง โดยอาศัยประสบการณ์ตรง การไตร่ตรอง แล้วก็ อนุมานขึ้นมา แต่ส่วนตัวผมมอง มองว่าความเชื่อเนี่ย คือพลังที่ยิ่งใหญ่ของ ของชีวิตนะฮะ มันเป็นแรงผลักดัน สำหรับในการเชื่อในตัวเองนะฮะ ความเชื่อมันมีหลายรูปแบบนะฮะ ส่วนถ้าเป็นทางศาสนา อ่า ศาสนาพุทธก็น่าจะ เป็นเรื่องของกาลามาสูตรนะครับ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ หลักความเชื่อตาม พุทธศาสนา มีอยู่สิบข้อครับ หนึ่ง อย่าเพิ่งเชื่อเพราะฟังตามๆกันมา อ่าครับ อ่า สิ่งนี้ หลายๆคนนะครับ ผม ผมสังเกตดูนะฮะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คนนั้นพูดมา คนนี้พูดมา ก็ ก็จะ ก็จะไปตามเขา เนื่องจากเขาพูดกันตามๆกันมา ก็จะ ก็จะโน้มไปทางแบบคนที่เขามีพวกเยอะกว่า <laughs> ประมาณนี้ฮะ สอง อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะถือว่าเป็นของเก่าเล่าสืบกันมา ไม่ว่าจะเป็นตำนานไหนก็แล้วแต่นะ ไม่ว่าจะเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง เราควรจะพิสูจน์ด้วยปัญญาของตัวเอง ไม่ใช่เขาบอกว่าเล่าสืบกันมา เราก็จะเชื่อตามเขาไป สาม อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะข่าวลือ สิ่งนี้ได้ยินบ่อยมากครับ ข่าวลือ เขาว่าอย่างนั้น เขาว่าอย่างนี้ มีข่าวลือ เราควรจะพิสูจน์ด้วยปัญญาของตัวเองเสียก่อน แล้วค่อยเชื่อนะครับ สี่ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะอ้างจากคัมภีร์หรือตำรา ไม่ว่าจะหนังสือเล่มไหนนะฮะ ไม่ว่าจะคัมภีร์ อะไรก็แล้วแต่ เราควรจะตัดสินด้วยปัญญาของตัวเอง ถึงจะเชื่อใน ใน ในคัมภีร์เหล่านั้นนะฮะ ในตำราหรืออะไรก็แล้วแต่ ห้า อย่าเพิ่งเชื่อเพราะตรรกะหรือเป็นเหตุเป็นผล แม้แต่เหตุผลเองพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ให้เชื่อนะฮะ คือ มันต้องตัดสินด้วยปัญญาของตัวเองนะฮะ หก อย่าเพิ่งเชื่อเพราะคิดคาดคะเนหรืออนุมานเอา ก็อารมณ์คาดเดาแหละครับ คาดเดาว่าสิ่งนี้จะเกิด สิ่งนี้จะเกิด อ่า อย่างเช่น ดูดวงอะไรประมาณนี้ครับ คนนี้บอกว่าอันนี้จะเกิด อันนี้จะเกิด เราอย่าเพิ่งไปเชื่อนะฮะ เราต้องแบบตัดสินด้วยปัญญาของตัวเองซะก่อน เจ็ด อย่าเพิ่งเชื่อเพราะคิดเอาตามอาการที่ปรากฏ แม้แต่อาการที่ปรากฏเอง พระพุทธเจ้าก็ยังไม่ให้เชื่อนะฮะ อย่างที่บอกไปฮะ ตัดสินด้วยปัญญาของตัวเอง แปด อย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่า ต้องกับความเห็นของตน หรือเข้ากับทฤษฎี ที่มีอยู่ แม้แต่ทฤษฎีหรืออะไรก็แล้วแต่ พระพุทธเจ้าไม่เคยให้เชื่อนะฮะ พระพุทธเจ้าให้เน้นไปที่มีศีลสมาธิปัญญานะฮะ เก้า อย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าผู้พูด ควรเชื่อถือ อืม อันนี้ก็น่าจะเป็นอารมณ์ คนที่เราเคยคุยหรือคนที่น่าไว้ใจสำหรับสังคมนะฮะถึงเขาจะเชื่อถือได้แต่เราไม่ควรจะเชื่อเขาทุกคำทุกเรื่องนะครับ สิบ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าผู้พูดนั้นเป็นครูของเราแม้แต่ครูของเราพระพุทธเจ้าเองก็ยังไม่ให้เชื่อนะฮะ แม้แต่ตัวพระพุทธเจ้าเองไม่เคยสนับสนุนให้เชื่อพระพุทธเจ้านะฮะแต่ว่าพระพุทธเจ้าให้ลองปฏิบัติดูด้วย ปัญญาของตัวเอง ตัดสินด้วยปัญญาของตัวเองนะแต่ว่าความเชื่อนี่มันมีหลายรูปแบบจริงๆนะไม่ว่าจะเชื่อเรื่องผีเชื่อเรื่อง หลายสิ่งหลายอย่างในโลกนี้ แม้แต่กลุ่มคนที่เชื่อว่าโลกแบนก็ยังมีเลยฮะคือทุกสิ่งจะเป็นไปตามความเชื่อของตัวเรานะไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่องอะไรมันเป็นจริงสำหรับในโลกของเราเสมอ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับแล้วก็ รบกวน คอมเมนต์หรือ กดไลค์ให้หน่อยนะครับ ถ้าว่าคลิปยังไม่ดีตรงไหนก็สามารถบอกได้นะครับผมจะกลับไปปรับปรุงให้ดีขึ้นแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ